เอาละครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านที่กำลังดูคลิปนี้อยู่เลยนะครับผมวันนี้กลับมาอีกครั้งหนึ่งกับมอนฮัน นะครับผมวันนี้ ก็เป็นเรื่องยามดีครับผมก็จะได้มาถือเวลามารีวิวเซตของดันเต้นะครับผมเย่ ก็วันนี้ไม่มีอะไรมากครับวันนี้เราจะมารีวิวเซตของดันเต้ที่ผมเพิ่งได้มาสดๆร้อนๆเลยนะครับก็เซตที่ผมใช้นะครับผมก็จะเป็นดาบของดันเต้แล้วก็ชุดของดันเต้เนาะอาจจะว่าเอ้ยพี่ทำคลิปดันเต้ว่าเอ้ยพี่หาชุดอย่างนี้นะยังไงเดี๋ยวผมจะพาไปดูแล้วกันเนาะ ก็เซตนี้นะครับมันเป็นแจกฟรีนะครับผมแค่คุณเข้ามาในตัวโพสต์นี้นะครับแล้วไปที่อีเวนต์ แล้วก็หาคำว่า red code ครับโค้ด red นะครับตัวนี้แล้วก็ไปเล่นนะครับผมซึ่งของที่มันจะ drop ก็คือมันจะ drop เยอะอยู่เนาะ เดี๋ยวผมจะเอาให้ดูเนาะไอชุดอะไรต่างๆ เช่นอันนี้ดาบเนาะดาบนะครับมันจะอยู่ในหมวดหมู่ไหนมันจะอยู่ใน Sharp Blade ครับ Sharp Blade ก็คือตัวนี้นะครับตัวนี้ ซึ่งคุณต้องมี gem Red Code ไอ้ Red Orb นะครับแล้วก็ Red gem ของแอนเจน่า แล้วก็หมาป่าแล้วก็เนื้อของเสือแดงนะครับผมถึงจะ craft ตัวนี้ได้ นะครับส่วนชุดนะครับชุดแป๊บนึงนะ ชุดก็เล่นตามด่านเลยฮะเล่นตามด่านไปเรื่อยๆจนมัน drop อย่างนี้นะครับ ก็มี Red Orb ก็คือสำคัญก็คือ Red Code นั่นแหละไอ gem Red Code แล้วกันผมจะเรียกว่าอย่างนี้แล้วกัน ส่วนใหญ่จะใช้ Red Code ทั้งนั้นเลยแล้วก็พวก4ตัวนะครับมอน4ตัว โอเค ประมาณนี้โอเคมาถึงแล้วนะครับผมอันดับแรกเราก็ส่ง SMS เลยหากสมมติว่าท่านผู้ชมนะครับ คือแบบว่าสู้คนเดียวไม่ไหวอยากต้องการความช่วยเหลือก็ส่งได้เลยนะครับเพราะว่าในเนี้ย ไอที่ผมต้องบอกเลยว่าไอ gem ของแอนจีน่าเนี่ย drop ยากเหี้ยๆนะครับเพราะว่ากว่าจะได้ก็คือล่ามันไปกว่า10กว่าตัวนะครับ อันนี้แล้วแต่ดวงด้วยนะครับ โอเคเราไปกันเลย ดาบค่อนข้างแรงนะครับเป็นดาบตีสายฟ้าเนาะ เจอะ เจอะ โอ้โหรอกรีดโอ้ลืมไปว่ามันเป็นดาบแดงอยู่นี่วะดาบใหญ่วะ โอ้ ซึ่งดาบตัวนี้นะครับเป็นสายฟ้าแล้วก็ไอ เขาเรียกว่าอะไร โอเคโอ้โหสวย <coughs> โอ้โอ้โอ้โดนโดนโดนชุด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 โดน อืม อือ อือ ตี โอ้โดนเสยโอ้โหสวยงามมาก เสย เสยแล้ว เสย โอ้โหแล้วกี้พอดีด้วยนะ เสยอีก อืม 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 โง่เสยเสยกูด้วยนี่แหละ นี่ไงไม่ต้องร้องนะจ๊ะไม่ต้องร้อง อือ อือ ไม่มีใครมาช่วยเลยไม่มีใครมาช่วยเลย โอ้โอ้ ไม่ โอ้ เอาสตันไหม โอ้ยให้กูเนินหน่อยเฮ้ยลูกพี่เรียบร้อยฮะสตัน เอายังพิษกลับมาได้อยู่ ยัง เดี๋ยวเรามีแป๊บหนึ่งนะ โอเคเรามีเรียบร้อย อืม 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 เอาล้มเหรอ ล้ม อืมล้ม อือล้ม ตี ตี โอเค ก็มอนมันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็ยังไม่มีใครมาจอยก็ถือว่าเป็นเรื่องดีอยู่มั้ง โอเค นี่ผมเพิ่ม SOS แล้วนะมันไม่มีใครมาจอยเลยวะ โอเค จะ โอ้ โอ้ โอ้โอ้โอ้มันก็กัดกูจังเลยอ้าวเรียบร้อย โอ้ อืม โอ้โดนกัดเรียบร้อยโอ้ตาย โอ้โหสะบัดกูด้วย อ่ะมึงสะบัดกูใช่ไหมมามามา มาเลยมาเลย ชอบสะบัดนะเราอะ อืม อืม อืมอืม อืม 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 ล้มไป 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 โอ้ อืม โอ้ย ยืดนี่ไง โอ้โหไม่โดนเลยเว้ยโอ้ ให้กูรีวิวดีหน่อยก็ได้นะ ให้กูรีวิวดีหน่อยก็ได้ เจซีเข้ามาแล้วฮะ ขอบคุณมากเจซี โอ้ โอ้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 มึงไม่ให้โอกาสกูเลย อ๋อเจซีกู พี่เจสซี่กู นั่งกูนั่งก็ได้ โอเคกูไปละ สัตว์ เอาไม่มีเลือดหรอ เอาผมลืมเอาเลือดมาเอาชิปหายกูแล้วเอามีอยู่มีอยู่ กินเลือดหน่อยนะครับ เจซี มึงช่วยกูด้วยเจซี โอ้โห โอ้โห มึง กูตีขามันก็ได้กู ตีขามันก็ได้ มึง ตีขาก็ได้ลูกพี่ โอ้ โอเคเพื่อนเราอันนี้อยู่ กูโดนแทน นั่งแป๊บหนึ่ง นิ่งๆแป๊บหนึ่งนิ่งๆแป๊บหนึ่งใจเย็นโอเค เอาเฮ้อกูโดนฟันเมื่อกี้ โอเคฮะสวยฮะ ก็ของพวกชิ้นนี้นะครับก็จะได้เอาไปอัปเกรดนะครับ ประมาณนี้ โดนเรียบร้อย โอ้โหแล้วดูโดนเฉียวได้ไงอะ โอ้โหดู โอ้โห สตาร์ทเรียบร้อย เพื่อนสู้เขา โอ้โหกูกำลังจะปีนไปตีมึงไอ้เหี้ย เอาไม่กูตีกูนะกูอันนี้ก็ได้ไอ้สัสโอ้โอ้โอ้ จุด ตี มานี่ดิมานี่มานี่ มานี่ มานี่ มานี่เลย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 ตัวดีเลยฮะตัวการเนี้ย ตัวการตัวการตัวการดีๆตัวการดีๆ ตัวการดีๆเลยมึงอะ อ้าวไม่หลบเหรอ ไม่ล้มเหรอ What the fuck ไม่ล้ม ไม่ล้มเลยมึง โอ้ เดี๋ยวมึงไม่ล้มได้ไงก่อนอันดับแรก ล้มล้ม มึง มึง โอ้ โอ้ยมันคึกขนองมันดื้อดันอะไรขนาดนี้วะฮะ มึงดื้อดันอะไรขนาดนี้ฮะ โอ้จะตาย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  มันไม่ล้มได้ไงวะ นะ นะ มึงไม่ล้มได้ยังไงถามก่อน มึงไม่ล้มได้ยังไง ต้องตีหางอย่างเดียวโอ้โหมันก็ไม่ไหวโอ้ Energy Drink ล้มโอเคหางขาด มึง โอ้โห โอ้โหนิดเดียว แมจิกแอคกินแป๊บหนึ่งนะ บับเกาะ มึง โอ้ โอ้ มึง โดน มึงไปไหน มานี่ก่อน มันจะตายแล้ว มึง เอื้อกูโดนเรียบร้อยโดนคาบเรียบร้อยเฮลมีเอื้อ เอื้อล้ม โอ้มึงก็เผากูได้เนาะไอ้สัส โอเค แล้วก็ โอ้โฉบไปโฉบมาดีเว้ย มึงโฉบไปโฉบมาดีจังวะ มึง มึงล้มแล้ว ล้มโสม โสม มึงไม่รอดแน่วันนี้ โอ้โห ได้หางด้วย โอ้โห ถ้าเล่นกัน2คนนะแล้วมีตี้ที่เขาเรียกว่าอะไร คนที่ไม่มี DLC มันก็จะเป็นอย่างนี้ นะครับ โอ้โหกรีดเรียบร้อย เราต้องได้เดียว เตรียมเวลา เตรียมสู้แบบ ว่า สู้กันอยู่ตรงนี้แหละ สู้กันอยู่ตรงฮิวเนี่ย สู้กันตรงฮิวเนี่ย มึงสู้กันตรงฮิวเนี่ย ฮิวกูจะตายก่อนนะอันดับแรก มึงสู้กันตรงฮิวเนี่ยแหละ ต้องรอเข้ามาในฮิวฮะ โอ้โห โอ้ มันอันติอันติอันติ อันติโอ้โห อ้าวเพื่อนกูอ้าว ชิบหายแล้วเพื่อนกูเพื่อนกูเพื่อนกู โอ้เผาแล้วเผาแล้ว ช่วยช่วยช่วย อืม อืม อืมอืม อืม อืม ยา โอ้โหไม่เข้าโอ้ร้อง โอ้โอ้ โอ้จุบจ้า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  โอ้ โอ้อย่าเพิ่มอย่าเพิ่มอย่าเพิ่มดิอย่าเพิ่มดิ มึงข้อหนอ มึง โดน โอเค ค่อนข้างจะใช้เวลานะ2 player 2เรา2หน่อ player หยุด มึงโอ้กรีดพอดี ไม่เอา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 มันเผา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  โอ้ มันเผามันเผาชิบหายกูแล้วมันเผา โอ้โหมันเผาโอ้โหเผาเผาใหญ่เลย มันเผาใหญ่เลย นั่นเรียบร้อยเพื่อนกู นี่ไง นี่ไง เออไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ อู้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ โอ้เรียบร้อย เออนั่น มึงโกงอ่ะ <laughs> มึงโกงอ่ะ คือให้กูลงไงนะให้กูลงไงไอ้มอนเฮีย โอ้กรีด มึงต้องโดนกู เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวโดนเพื่อนไม่ได้ โอเคหายละ มึงต้อง ฮิวสู้ฮิวสู้ ฮิวสู้ ฮิวสู้ yes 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 โอ้โห โอ้ โอ้ ฝ่าฟัน <laughs> สัตว์ ฝ่าฟันจนถึงวินาทีสุดท้าย ก็ นะครับมันค่อนข้างที่จะยากนะครับถ้าเล่นบูเลคนเดียว ก็น่าจะ2หน่อตายแน่ๆเมื่อกี้ก็เฟลไป2คนฮะแต่ก็ผ่านกลับมาได้ ก็ขอบคุณ CJ ด้วยนะครับผม โอ้ คลิปนี้เป็น part ที่ ดีฮะ เอาละครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงแค่นี้แหละครับ ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม บันเทิงดีฮะ